ไม่มีเงินแต่คุณมีสิ่งนี้แน่นอนค่ะ หลายคนใช่ไหมคะที่กำลังมองหาแต่ปัญหาเรื่องเงินแล้วคุณก็จะรู้สึกว่าฉันไม่มีเงินทำอะไรไม่ได้เลยคุณลืมไปหรือเปล่าว่าเราทุกคนเกิดมามี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมือนกันไม่ว่าคุณจะมีเงินหรือคุณจะไม่มีเงินแต่คุณมีเวลาเท่ากันแล้วทุกวันนี้คุณใช้เวลาในการสร้างเงินคุ้มหรือเปล่า คุณลองกลับไปดูนะคะว่าทุกวันเนี่ยคุณทิ้งเวลามันไปกับอะไรบ้างและถ้าเวลาที่คุณทิ้งไปมันไม่ได้เป็นเวลาให้คุณไปสร้างรายได้สร้างเงินนั่นหมายความว่าคุณอาจจะยังไม่คุ้มค่ากับชีวิตนะคะ ลองกลับไปคิดดูค่ะว่าเวลาที่คุณใช้มันเอาไปทำอะไรได้อีกและบวกกับว่าสิ่งที่คุณกำลังจ่ายเวลาไปนั้นมันสร้างรายได้ให้คุณได้ไหมมีช่องทางการสร้างรายได้อีกเยอะมากที่คุณยังไม่จำเป็นต้องใช้เงินลงทุนแต่คุณต้องใช้เวลาในการลงทุนเหมือนที่เรากำลังทำนี่แหละค่ะเพราะฉะนั้นนะคะอย่าเพิ่งไปคิดแต่เรื่องไม่มีเงินทำยังไงแต่ลองกลับมาคิดว่าเราทุกคนมีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากันคุณทำอะไรแล้วเวลาที่คุณจ่ายไปในแต่ละวันคุณใช้มันอย่างมีคุณค่าคุ้มค่าหรือคุณกำลังทิ้งเวลาของคุณไปหรือเปล่าเอาเวลาที่คุณจ่ายไปให้มันสร้างรายได้ให้ได้มากที่สุดนั่นแหละคือการสร้างรายได้แบบที่คุณยังไม่ต้องลงทุนเงินแต่คุณต้องใช้เวลาของคุณให้คุ้มค่าและเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะคลิปนี้ไปแล้วทุกคนขอไปใช้เวลาให้คุ้มค่าในการสร้างประโยชน์ต่างๆอีกมากมายด้วยการอัดคลิปต่อแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันค่ะบ๊ายบาย